รถตุ๊กเอาช่วยอ่านช่วยร้องหน่อยรถตุ๊กตุ๊กบรรทุกสระอ รถตุ๊กตุ๊กบรรทุกสระอ ถอถุงนั้นหนอกระโดดขึ้น หน้ามา ถอถุงนั้นหนอกระโดดขึ้นหน้ามา ถอถุงนั้นหนอกระโดดขึ้นหน้ามา ถอ ถออยู่กับสระอ ถอถุงอยู่กับสระอบอกครูทีหนออ่านว่าอะไร
ถอ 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 ถอ
อ่ะ รถทุกทุกบรรทุกถอถอ รถทุกทุกบรรทุกถอถอ ยอยักษ์นั้นหนอกระโดดขึ้นตามมา รู้ได้ไงว่ากูจะ ถามยอยักษ์อ่ะ นี่เตรียมตัวลุกขึ้นมาตั้งนานแล้วนะคุณเนี้ย รู้ได้ไงอ่ะ
ถอ
ถอ ถอมียอสะกด ถอถอมียอสะกด ขอให้จำจดมันอ่านว่าอะไรนะ
ถอ ยอถอย
ถอ ยอ
ถอย
เออถอ ยอถอย ถอยไปข้าง หลัง
ถอยไป
ไปด้านหน้ามีไหมถอยไปด้านหน้า ถอยยังไงอะ
ถอยไปด้านซ้าย
ถอยคือการกลับหลัง ถอยหลัง มีไหมถอยไปด้านหน้าไม่มีนะ มีแต่เดินขึ้นหน้ามาแต่ถอยไปด้านหน้าไม่มี มีแต่ถอยหลัง ไป ขยับไปทางซ้าย ขยับไปทางขวา เดินไปข้างหน้าถอยไปด้านหลัง